จังหวัดบึงกาฬทั้ง 8 อำเภอได้รับอิทธิพลจากพายุคาจิกิแล้ว ส่งผลให้มีน้ำเริ่มท่วมถนนบางเส้นทาง ที่จังหวัดบึงกาฬได้รับอิทธิพลจากพายุคาจิกิแล้ว ส่งผลให้มีฝนตกโปรยปรายตั้งแต่เวลา 7:30 น.ของวันที่ 26 สิงหาคม กระทบกับการดำรงชีวิตของประชาชนทั้ง 8 อำเภอ โดยเฉพาะเด็กๆนักเรียนที่ต้องเดินทางไปเรียนหนังสือ พกร่มไปเรียน ชาวบ้านที่ใช้รถจักรยานยนต์ต้องสวมใส่เสื้อกันฝน ทั้งกางร่ม เป็นอุปสรรคในการเดินทาง ล่าสุดมีรายงานว่ามีน้ำท่วมขังบนถนนทางหลวงชนบท สาย 3012 ระหว่างบ้านผาสวรรค์หมู่ 10 ตำบลชัยพร อำเภอเมืองบึงกาฬ ไปบ้านนาคำแคนหมู่ 3 ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล ช่วงที่มีการก่อสร้างบริเวณท้ายหมู่บ้านบ้านผาสวรรค์ ระดับน้ำสูงประมาณ 50 เซนติเมตร รถเล็กสัญจรไปมาลำบากต้องใช้ความระมัดระวัง ขณะที่นายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ และหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องน้ำ ได้ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์สาธารณภัยครั้งที่ 7/2568 โดยมีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานณห้องกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติและผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬรายงานต่อที่ประชุมว่าจังหวัดบึงกาฬมีการเตรียมความพร้อมของทุกหน่วยงานอย่างเต็มที่ในการรองรับฝนที่จะตกลงมาในช่วงนี้แต่ในส่วนที่จังหวัดบึงกาฬมีข้อกังวลคือเรื่องลมที่มากับพายุและอาจพัดพาป้ายสิ่งก่อสร้างต่างๆอาจได้รับความกระทบกระเทือนจึงได้กำชับทุกหน่วยงานดูแลความปลอดภัยเรื่องนี้เป็นพิเศษและมีการสั่งการให้หน่วยงานมีศูนย์ปฏิบัติการทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและทุกอำเภอเพื่อให้ทางจังหวัดรับทราบสถานการณ์ทุกหน่วยอย่างรวดเร็วและให้ความช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงที
ของเครนลงมาเพื่อความปลอดภัยครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา